ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการพัฒนาข้อตกลง PA การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านนาขาม ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ ผู้มากด้วยความสามารถ มีภาวะผู้นำที่โดดเด่น มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนในทุกด้าน ส่งเสริมการสนับสนุนที่มีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน ท่านผู้อำนวยการพิเชฐ แก้วมณีชัย ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาขาม ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบเอ็ด หมู่ที่ เก้า ตำบลนาขาม อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า คน
มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน
รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง งานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษา มีการส่งเสริมให้ครูจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้แกนกลาง โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา ผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผ่านกระบวนการพัฒนาแบบมีส่วนร่วม และใช้กระบวนการวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ จนได้มาตรฐานการเรียนรู้ที่เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้แกนกลาง หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ผู้บริหารสถานศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาครูให้จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พร้อมทั้งส่งเสริมให้ครูปรับเปลี่ยนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่มีสื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้ครู พัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมทางเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านเทคนิควิธีการต่างๆ หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพทางการศึกษาภายในสถานศึกษา โดยผู้บริหารสถานศึกษา นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครู โดยมีการส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพทางการศึกษา ภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนาขาม ดำเนินการศึกษาวิเคราะห์ปัญหา และหาแนวร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการ เกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินงาน และนำผลไปปรับปรุง สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยมีการเยี่ยมบ้านนักเรียนภาคละหนึ่งครั้ง และมีการประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อแลกเปลี่ยนความเห็นในการพัฒนาโรงเรียน ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาขาม โดยนายพิเชฐ แก้วมณีชัย มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ เพื่อนำเครื่องมือหรือนวัตกรรม มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา และส่งเสริมให้คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา นำนวัตกรรมเข้าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำเสนอผลงานโรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามจุดสอง บริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนาขาม มีการริเริ่มพัฒนา หรือนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาการศึกษาและผู้เรียน มีการส่งเสริมและสนับสนุน ให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ด้วยตนเอง ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านนาขามให้ความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง การจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนาขาม มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายพิเชฐ แก้วมณีชัย มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะทักษะการใช้ภาษาไทย ทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพ ห้าจุดสอง การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา นายพิเชฐ แก้วมณีชัย ได้มีการนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง เพื่อการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ตอนที่ สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่องการพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษา ในการส่งเสริมจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยการบริหาร สเต็ม โมเดล นายพิเชฐ แก้วมณีชัย ได้พบปัญหาจากการเรียนรู้ของครู ขาดการประสานความร่วมมือในการแก้ปัญหา หรือพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ของครู จึงเกิดความสนใจที่จะพัฒนารูปแบบการบริหารงานประเด็นท้าทายนี้ขึ้น เพื่อใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนครูให้มีคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ได้รูปแบบการบริหารสถานศึกษา ที่สามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆที่สูงขึ้น ผลปรากฏว่า โรงเรียนบ้านนาขาม สามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาได้สูงขึ้นตามที่คาดหวัง เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านนาขาม สามารถพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษา ในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยหลักการบริหาร สเต็ม โมเดล สำหรับใช้เป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริม และพัฒนาครูได้อย่างมีคุณภาพ และเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาที่ได้ ให้มีการพัฒนาที่สูงขึ้น ผลปรากฏว่า โรงเรียนบ้านนาขามได้พัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษา เพื่อแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริม และพัฒนาครูได้อย่างมีคุณภาพ และพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา หนึ่ง ด้านความปลอดภัย พัฒนาระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา จากภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบ สอง ด้านโอกาส สนับสนุนให้เด็กประถมวัยได้เข้าเรียนทุกคน มีพัฒนาการที่ดีทั้งทางร่างกาย จิตใจ วินัย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ให้สมกับวัย มีการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เด็กและเยาวชนได้รับการศึกษา จนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ ได้เข้าถึงโอกาสความเสมอภาค สาม ด้านคุณภาพ ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะการเรียนรู้และทักษะที่จำเป็น เป็นคนดี มีวินัย มีความรักในสถาบันหลักของชาติ ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สี่ ด้านประสิทธิภาพ พัฒนาระบบการจัดการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน มีนวัตกรรมเป็นกลไกในการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ ส่งเสริมการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพในสถานศึกษา เพิ่มประสิทธิภาพการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายพิเชฐ แก้วมณีชัย เป็นต้นแบบในการปฏิบัติงาน ตามระเบียบที่ทางราชการกำหนด มีโครงสร้างการบริหารที่ชัดเจน พร้อมทั้งสนับสนุนให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา ประพฤติปฏิบัติตามระเบียบ บริหารด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง นายพิเชฐ แก้วมณีชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาขาม วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้ความอนุเคราะห์เป็นกรรมการในการประเมินครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ